โอ้โห นี่ห้อง Mua Mark เหรอเนี่ย โอ้ใหญ่อลังการอยู่มุมแบบเห็นวิวแบบสุดๆไปเลย และที่นี่ที่ Mua Mark จะพาทุกคนมาก็คือ แทนรักทะเลหมอกณเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้ Mua Mark นะครับจะพาคุณมาชมวิวที่เขาค้ออีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ค่อนข้างดังมากเลยก็คือแทนรักเขาค้อนะครับเพราะว่าเป็นมุมหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับต้องรู้จักอย่างแน่นอนเพราะเขาอยู่มุมผาของเขาค้อเลยจากจุดกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อมาประมาณแค่6นาทีเท่านั้นนะครับแต่เราจะได้เห็นวิวอีกมุมหนึ่งนะครับที่ลดต่ำลงมานะครับและตรงนี้ก็คือเวลา6โมงเช้าครับผม และห้องที่ Mua Mark จองนะครับเป็นห้องที่วิวดีที่สุดนะครับของแทนรักทะเลหมอกนะครับเพราะว่าเวลาเปิดประตูมานะครับในช่วง6โมงเช้าเนี่ยหมอกจะลงมาหนาแบบนี้เลยนะครับและเราจะได้มากินกาแฟชมวิวดีๆนะครับในช่วงเวลา6โมงเช้าครับผมรับอรุณสุดๆ Mua Mark เหมือนมาเช่าที่นี่เอ้ยไม่ใช่เหมาที่นี่เลยก็ว่าได้เพราะว่าเราลายล้อมไปด้วยท่ามกลางหมอกนะครับ และวันนี้นะครับ Mua Mark เนี่ยไม่ได้มาแค่พักอย่างเดียวนะครับแต่จะมาเล่าตำนานบางอย่างให้ทุกคนได้ฟังนะครับแต่ก่อนจะเล่าตำนานนะครับเดี๋ยว Mua Mark ขออนุญาตให้ทุกคนดูอาหารเช้าของ Mua Mark ก่อนนะครับเป็นอาหารเช้าที่มีครบให้นะครับเรื่องของ breakfast นะครับหรือแม้กระทั่งข้าวต้มกุ้งนะครับเดี๋ยวก็หากุ้งก่อนอ๋อไม่มีนะอันนี้ข้าวต้มหมูแหมนึกว่าข้าวต้มกุ้งนะครับเดี๋ยวนับกุ้งเลยเอาละครับตำนานที่ Mua Mark จะพูดถึงก็คือเรื่องของไอหมอกที่นี่ครับเขามีสิ่งที่เขาบอกว่าคนที่มาพักเขาค้อนะครับ1วันเนี่ย อายุเนี่ยจะยืนถึง1ปี เขาบอกว่าการที่เรามาพักที่นี่นะครับแล้วหลับ1คืนนะครับแล้วเราเปิดหน้าต่างทิ้งไว้นะครับไม่ได้ยุงหามนะ <laughs> แต่มันจะเป็นไอเย็นของหิมาลัยครับภูเขาหิมาลัยเนี่ย มันจะ พัดผ่านเข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยได้รับบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะครับเขาว่ามาแบบนั้นนะซึ่งตอนที่ Mua Mark เนี่ยเข้าไปพักเนี่ยแล้วอยู่ที่นี่ประมาณ1วัน1คืนเนี่ยนะครับแล้วเลาะไปเรื่อยๆนะครับ Mua Mark ได้มีโอกาสในการเก็บตำนานเก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บมุมและวิวต่างๆนะครับไปใช้ขายภาพเอาไปใช่นะครับไปใช้เป็นความทรงจำนะครับเพราะว่ามุมต่างๆของประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีมุมที่เหมือนกับต่างประเทศมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ยังให้บรรยากาศที่เหมือนกับการพักฟื้นจิตใจนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยในมุมของ Mua Mark มองว่าการที่เราได้พักผ่อนและเดินทางไปกับธรรมชาติเหมือนทุกคนตอนนี้กำลังเดินตามเหมือน Mua Mark ครับสังเกตแขน Mua Mark นะครับอุตส่าห์ใส่แขนสั้นมาขนาดนี้คือให้มันกระทบกับผิวที่เย็นคือแบบอากาศเย็นๆมากระทบผิวรับรองมันฟินจริงๆครับอันนี้บอกเลยแล้วตอนนี้ห้องที่ Mua Mark พักเนี่ยครับก็เป็นห้องที่พิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะเปิดหน้าต่างได้2ด้านครับคือเปิดประตูได้2ด้านเลยและเราจะสามารถอยู่ตรงเนี้ยนะครับเพื่อรับชมบรรยากาศกับอากาศที่หนาวพัดผ่านมานะครับให้เราได้ซึมซับบรรยากาศของไอเย็นจากภูเขาหิมาลัยนะครับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียว และเราจะบอกกันนิดนึงนะครับว่าแทนรักทะเลหมอกเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นหนึ่งในจุดที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในมุมที่เห็นวิวที่สุดนะครับ แล้วก็สวยงามไม่แพ้ที่อื่นเลย ไปพร้อมกับห้องพักที่ติดริมกับประมาณหน้าผา แล้วคุณจะรู้เลยครับว่าถ้าเราได้พักผ่อนหนึ่งครั้ง อย่าเสียดายเงินครับ แต่ให้พักแล้วซึมซับมันให้ดีที่สุด และมันจะกลายเป็นความทรงจำหน้าหนึ่งของชีวิตเราครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับ สวัสดีครับ